ผ้าเบรกหลุดไปได้จั่งใดบัดหัวออก
จนผ้าเบรกหลุดติ <coughs> นี่ล่ะเขาเจ้าเอิ้นว่าเบรกแตกเบรกแตก มันเป็นแนวนี้ มันเบิดคักแหล้ว มันเบิดคักผ้าเบรกมันเลยแตกออก ก็เขาเจ้าสิเอิ้นว่าเบรกแตก ครับ สวัสดีครับ หนึ่งคนกับหนึ่งการกดถูกใจ แรกที่เข้ามาครับ คุณฐาปณี คุณลิน ครับ ขอบคุณครับ หนึ่งคนกับสองกดถูกใจ ลินอินฝรั่งเศส 13 คนกับสองการกดถูกใจครับ นำมาโลด บ่แพงดอก ยามมาบ้านจั่งมากิน สิให้กินขี้โป้ขึ้นอ่องป่องเลย 56 คนกับ 2 กดถูกใจครับ สวัสดีครับ สิให้สามล้อไปรับเจ้านั่นล่ะ นี่แหละครับบรรยากาศบขส.จังหวัด Roi Et เมืองสาเกตนครบ้านข้าน้อย ขี่เป็นอยู่ติ 75 คน กับ 2 การกดถูกใจครับ สวัสดีพร้อมกันครับ บขส.จังหวัด Roi Et มานั่งไลฟ์อยู่โซนที่รถสามล้อวิน รถยนต์วิน รถมอเตอร์ไซค์วินจอดครับ ข้างหน้าทางมืดๆพุ่นแม่นชานศาลาหม้องจอดรถ ไปแล้วกลับบ้านไปแล้วรายหนึ่ง 72 กับ 3 คนกดถูกใจครับ บขส.จังหวัด Roi Et บ้านข้าน้อย ครับ สวัสดีอนันต์ บขส. Roi Et มื้อนี้มีโอกาสได้ออกมานั่งไลฟ์ข้างนอกเปลี่ยนบรรยากาศ บ่ต้องเบิ่งเก้าอี้เป่าคือเก่า จ้า ขอบคุณหลายๆจ้าที่กด 51 คนกับ 4 การกดถูกใจครับ เอิ้นแบบบ้านนอกคือข้อยนี่ล่ะ บ้านเขาเจ้าเอิ้นกดไลค์ข้อยเอิ้นกดถูกใจ พี่น้องคือหลายกว่าซุมื้อบาดมื้อนี้ ได้ข้าวไสน้อมาเลี้ยง ยังมีแต่ขนมปังแซนด์วิชอยู่ กินเป็นบ่น้อขนมปังแซนด์วิชแล้วเข้าบ่น้อ ครับคุณมุดแล้วโพ โพแล้วมุด ก็มานำหมู่ 75 คนกับ5การกดถูกใจครับ เบิ่งบขส. Roi Et ซุมรถจอดเห็นอยู่ที่ผม สายกล้องไปหานี่คือรถวินครับ รถเขาเจ้าใช้แล่นวิน ไปไกลส่ำหนึ่งเอามอไซค์แล่น ไปไกลส่ำหนึ่งเอารถสามล้อแล่น ไปไกลอีกส่ำหนึ่งเขาเจ้าเอารถยนต์แล่น คนคนหนึ่งใช้รถแล่นวิน3คัน บขส.บ้านอื่นเป็นคือบ่บ้านข้อยบ่บุ กินเป็นเบิดทุกอย่าง เว้าเป็นตาเลี้ยงง่าย ครับ นี่แหล้วบรรยากาศบขส.ก็ได้ เป็นจั่งซี้ล่ะครับ เขาเจ้าว่ามีแผนว่าสิย้ายหนีจากนี้ สิไปเฮ็ดอยู่หม้องอื่น อีก2 ปีก็สิเบิดสัญญา ข้อยสิตกไสแหล้ว ครับ 49 คนกับ5การกดถูกใจครับ ขอบคุณสติกเกอร์คุณลินอินฝรั่งเศสครับ ค่าสติกเกอร์ให้ไปเลยแซนด์วิช2กล่อง นี่ล่ะหม้องผมนั่งขายของอยู่หม้องไฟแจ้งๆซื้อหลอดไฟ มอไซค์จอด ทางนี้คือทางเข้า ไปทางนั้นคือทางออก ออกกับเข้าคนละปล่อง เขาเจ้าบ่ให้ออกปล่องเดียวกัน ด้านหลังนี้เป็นด้านชานศาลาจอดรถ ฟ้างามๆยามมื้อแลงครับ บ่งามคือฟ้าฝรั่งดอกหวา ฟ้าประเทศไทยก็งามส่ำนี้ล่ะ <laughs> ปองแปลว่าหยัง ปองแปลว่าช่อง แปลว่าทางออกทางเข้านั่นล่ะ มันก็แปลว่าช่อง แปลว่าทางออกทางเข้า ปอง อีกอย่างหนึ่งปองก็อะคนฉลาด ที่มันตรงข้ามกับคนปึก <laughs> ภาษาลาวมันได้ใช้ได้หลายแนวเดะ มึงอย่าปึกหลาย มึงคือปองแท้ คนฉลาด คนได้หนังสือเขาเจ้าเอิ้นคนปอง อันหนึ่งก็ปองออกปองเข้า ทางออกทางเข้า เอิ้นปองออกปองเข้าครับ รถบัสน้อยสีชมพูชัยภูมิ Roi Et เห็นไฟท้ายแมบๆอยู่ โคราชบ่มีซ้ำบ่ปอง <laughs> บ่มีปองออกปองเข้าติ ด้านหลังตรงนี้คือห้องน้ำ นั่นว่าแล้ว <laughs> อยู่ไสกันแน่ เดี๋ยวก็อยู่โคราชเดี๋ยวก็อยู่บึงกาฬ ดูแล้วเธอนี้จะเป็นคนทั่วทีป แม่นบ่ สงสัยจะเป็นคนทั่วทีป บ่แม่นเป็นคนทั่วทีปทั่วแดนตั่ว
อันนี้โลจะบาทเนี่ย โอ้ยขายแพงเดี๋ยวขาย30 39 บาท
ตกลงชื่อเค้กหรือชื่อรินบัด คนสองชื่อสองใจ สองบ้านสองเมือง
มาแล้วทำมามาตรงนี้
เป็นจั่งซี้มาโดนแล้วเดะเนาะ <laughs> บ่แม่นว่ากับเย็นนี่สิบ่เซาง่ายพร้อมเดะนี่ ค่ำมาแล้วมืด คนเป็นตาย้านหลายชื่อหลายบ้านหลายเมือง ครับโชคดีครับเดินทางปลอดภัยครับคุณมุดแล้วโพ ขอโทษ ครับขอจบไลฟ์ส่ำนี้ก่อนเด้อครับไปขายของต่อก่อนคนกำลังมาผู้โดยสารกำลังมาครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
นักศึกษาเคยตีผู้นั้นผู้นี้เว้ยเมาเราเป็นยังไง